มาฮอดแล้วพี่น้องครับบรรยากาศตลาดเทศบาลบุณฑริก อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี ตลาดเฮ็ดป่า อุ้ยคือหลายเท่มื้อนี้ โพดโพอะไรอรอแท้ เห็ดละโงกเห็ดละโงก เสือเอาเสือเอาแล้ววะ ถุงเท่าไรละเสือเอานี่
โลละสามร้อยค่ะ
โลละสามร้อยเห็ดละโงกบ่
แม่นค่ะละโงกคนแดงเด้อคนไหนนึง
วันน้อยหนึ่ง โลละสามร้อยบาท เห็ดละโงกครับเห็ดละโงกแดงเห็ดละโงกขาวเห็ดละโงกเหลืองมันจะมีอยู่สามสีนี่แหละไป คุณนะ
โอ้ยเดี๋ยวนั้นเราก็บอกเก็บ
อาหารปลาอาหารปลา ตัวต่อตัวต่อ อุ้ยเห็ดคือปวดแท้ ปวดโป บรรยากาศย่ามมื้อแลงครับวันนี้มีแต่เห็ดงามๆแม่ค้าก็หลายๆผลนั่งซ้อนกันอยู่ทางผล ตลาดสด เทศบาลตำบลบุณฑริก อุบลราชธานีบ้านเฮานี่ล่ะเบิ่งที่ละเฮ็ดละโงกอุ้ย สวยๆคำๆนั่นล่ะ จักเทิงสวยเทิงคำ งามๆเลยพี่น้องครับ เท่าไหร่ก็นี่ไหมค่ะ
อันนั้นสอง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 ห้าค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาท
จ้าตัวนี้สองร้อย
งามบ่
คนแดงร้อยเดียวค่ะ
จะได้เพิงแดง นี่บ่ ร้อยหนึ่งเฮ็ดเพิงแดง อุ้ยนานาชนิดเลยพี่น้องครับ สมปิสมปิ สมปิอันหลานมีสุแนว บุญ ยังเนี่ยทั้งบนเฮ็ดเพิง
เห็ดบดดินค่ะ
อันนี้เฮ็ดบดดิน นี่ห้าสิบบาทบ่ได้หลายนี่
จ้า
จ้าแล้ววะ เฮ็ดบดดิน
อันนี้ว่าอันอยากจะนี้นำบ่เศร้าบาท
เศร้าบาทก็มีบ่
นี่ค่ะห้าบาทเป็นเบิ่ง
เศร้าบาทก็มีแล้ววะ เฮ็ดสมปิ
แปดสิบเอาเจ็ดสิบนี่ละค่ะ
นั่น
เจ็ดสิบสามถุงสองร้อย
บุ้ย สุดยอดจริงครับบรรยากาศตลาดสดบุณฑริกเฮ็ด เฮ็ดครับเฮ็ด ออนซ่อน นี่ได้เฮ็ดเพาะก็มีเฮ็ดเพาะ เฮ็ดเพาะก็มีเพาะหนังเพาะฝ่าย
ไปลูกไป ไป
เฮ็ดเพาะก็มีจักเราขายโลเท่าใด เฮ็ดเพาะ
มามามาพี่
โลละร้อย
ดีดามาพี่ลูก
ฝ่ายร้อยหนึ่งหนังสองร้อย พอสื่อพอสื่อ ฝ่ายร้อยหนึ่ง หนังสองร้อยแล้วว่าอุ้ยพี่น้องเลยเบิ่งเบาสัญญาแล้วกำลัง หนังอีหลีบ่
หนังหนังอีหลี
หนังอีหลี
เจ้าคนฝ่าย
เฮ้อเฮ็ดแฝดเฮ็ดแฝด โลละเท่าไหร่ก็โลละสองร้อย
สองร้อยสี่สิบ
โอ้สองร้อยสี่สิบ โลดโลดมันคำล่ะ เอาจากโลบอกเรา ปวดโพเฮ็ดครับพี่น้อง คักอีหลีผู้ใดมาก็ถือแต่เฮ็ดพุ่นนะสองถุงสามถุง เหมาเฮ็ดอย่างเดียวอันนี้อีหยัง โอ้บักข้อ ผู้สาวมาเหมาเฮ็ด งามคักผู้สาวก็ได้ Withi banna จ้า Withi banna by tonkla เฮ็ดเพาะกิโลละสองร้อยห้าสิบ ฝ่ายร้อยหนึ่ง ปาติโท อาเลียอาหลอ คือโพดแท้มื้อนี้ มันเป็น ไปทางดงมากคักๆโลดซะนี่ มาเบิดดงพี่น้องมาเบิดดง เห็ดละโงกเห็ดผึ้ง เห็ดหยังเนี่ยบุ เห็ดกอ โอ้
รับหิวนะครับรับหิวนะครับ
นี่บอโลละสองร้อยห้าสิบ มีแต่คนถามผมนี่แหละรับหิวนี่แหละ
รับหิวน้ำเนี่ยครับ
บุญนะถือกระตาเป่ามาใส่เอาเห็ดเนาะแม่เนาะ บ่ต้องบ่ต้อง
ตัวจริงเสียงจริง
สวัสดีครับบ่ต้องเข้าป่าเข้าดงให้ยุงกัดให้มันยาก
เจ้าประจำอยู่เลย
ครับ
แม่เบิ่ง
เบิ่งอยู่บ่อีแม่ บ่หาแต่เข้าป่าเข้าดงเนี่ยยุงมันกัด
ว่าแล้วนะ
อิหยังนี่
เอ็ดโคก
อองององนก บ่ ผมโผดเด้อ
โคกนกบ่
อกนก เอิกนกหั่นบ่ แม่นเนาะ <laughs> บ่เคยเห็น อุ้ยมีแต่งามๆครับเห็ดละโงก บุ้ยพุ่นน่ะ แม่นเบิดมื้อนี้คือโพดแต่เห็ดแหม มีแต่ผู้มันหมาน เห็ดบ้านเฮาครับเห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ด กอเห็ด บดเห็ดเพาะ บุ้ยคักหลาย แต่ว่ามื้อนี้เห็ดละโงกมีแต่งามๆ
ใช้ก็ได้ว่าแต่บ่ว่างฟังดอก
ละโงกคือมีแต่งามๆเท่มื้อนี้พุ่น เหลืองครับเหลืองก็มี เหลืองก็มีขาวก็มีละโงกเหลืองละโงกขาว เห็ดเผิงใหญ่ หลายแห้งเนาะแม่เนาะ
แม่น
ปวดโพพุ่นน่ะเห็ดหยังพุ่นน่ะ
เฮ็ดอีหยัง
เห็ดเพิงแดงหั่นละเห็ดแซ่บ แซ่บเบิดคันแกงแซ่บแล้ววะ คันบ่แซ่บก็ใส่ชูรสหลายๆ
อันบ่ใส่สุรก็ปลาแดกบ่แซ่บแหล้วแกงเห็ด
<laughs> แม่นบ่
แม่น
ผัก ผักติ๋วหาไสน้อบัดนี้น้อนี่ผู้ใดขายผักติ๋ว อุ้ยงามๆเลยพี่น้องครับเบิ่งเห็ดละโงกเรา
จ้า
พูด
ไปเองบ่ได้กินได้ว่าซั่นซะ
อ๋อติโท
ใส่ละบ่มาบ่เฮ็ดหน่อย
มีแต่งามๆเด้โจ
งามอยู่ มีแต่งามเลย
งอนละ
งามมาแล้วพุ่น สุดยอดบ่
เก็บงามๆเลยจ้า
นี่ไหมนี่สีสี
ร้อยห้าสิบแล้วค่ะนี่เด้อ
ร้อยห้าสิบบ่นี่
จ้า
ถุงละ
จ้า
ป๊าดติโท บ่ต้องไปหาให้มันเมื่อยแล้ววะ บ่ต้องไปให้ยุงกัด เออยุงกัดยุงขบ มาซื้อเอาโลดพี่น้อง อุ้ยปวดพะโล เลือกได้พร้อม
เลือกได้ค่ะ สวยเลือกได้
สวยเลือกได้ แม่นความเราว่า เพิ่นเลือกเอาดอกอ่อนบ่
ร้อยแปดสิบค่ะ
อืม เลือกเอาดอกเทา <laughs>
เลือกเอาตามอายุ
ตามมาอยู่แล้ววะพอนางคือพอฝ่าย
พ่อหนังค่ะโลสองร้อยสามสิบค่ะ
สองร้อยสามสิบบาท ราคาก็อยู่ประมาณนี้ล่ะประมาณสองร้อยบ่เกินสองร้อยห้าสิบเอาเฮ็ดพอมื้อนี้
โอ้ยกันยักเอากันแล้วเว้ย
พูด
จะมาหาเบาส่งดีเด้อบ่เป็นบ้านโนนแถลงกันดีเด้อบ้านโนนไทยเด้อดีเด้อ
เฮ็ดหยังมันเฮ็ดไข่บ่บ่แม่น เฮ็ดขาวดินบ่
เก็บขาวดินเก็บมาแตะบันห้วยเพิง
บ้านห้วยเพิง แล้วบอกหัดป่า
แม่ก็เพิ่นยังไปอันแกล้งข่อยอยู่ตลาดมาน้อง
<laughs> อุ้ย เฮ็ดบดดินบ่
จ้า
ยังบ่ทันเคยแกงกินจักเทื่อดอกมันเป็นรสชาติแนวใด
อุ้ยแสบยังไง แสบได้มันคือคือกับอันคือไตไก่เฮามันนิ่ม
บ่ คือเฮ็ดละโงกบ่
นั่นละนิ่มนิ่มเพียละโงกนั่นล่ะเจ้าก็บ่ลองเบิ่งแหน่เฮ็ดนี่ได้หลางก็ง่าย
มื้อนี้ผมซื้อแต่เฮ็ดหลายหลาย ไปมาบักหลายป่าหนึ่งมื้อนี้
ซื้ออีกบ่ซื้อซอยข่อยนี่ติล่ะ
แต่ว่ายังบ่ ยังบ่เคยอันซื้อเฮ็ดอันนี้นี่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบดดิน
เออ จ้าซื้อซอยข่อยติล่ะสามถุงแสนสองร้อยนี่
ให้ผมคิดเบิ่งก่อน
เออสุดหยังข่อยสิลดให้เจ้าตัวนี้ข่อยให้ฟรีๆนี่
ทั้งซื้อทั้งแถมแม่ค้าโอ้ยคักพะโล บุญทลิกได้บุญทลิกแม่ค้าบุญทลิก อยากได้เฮ็ดมาซื้อเอาทั้งแถมทั้งแจก โพดโพดพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงครับ บรรยากาศยามแลงครับแม่ค้าเอาเฮ็ดมาวางขายแล้วก็ไปหามาแต่ป่าแต่ดอนพุ่นล่ะจักป่าใดดอนใดเนี่ยล่ะก็บ่ฮู้แต่ว่ามาวางร่วมกัน วางร่วมกันวางใส่กัน
นั่นเดีแล้วมานั่น เฮ็ดบดดินแล้วน่ะนี่เด้
เออ
มาเอาแม่แม่ข่อยไม่เจ้าป่าข่อยเต็มสองร้อยเท่านั้นเบิดนี่มาเอา
เบิดหันสองร้อย ถุงนั้นแล้วแถมพร้อมนั่น
ข่อยกับป่าจนดังเถอะดังเถอะจังบ่ได้ฮุบบางทีละ
ไอ้คอยเดินสามดอกห้าบาท
สองร้อยแล้ววะพอซื้อตัวละ
แม่นพอซื้อได้นั่นเบิด
ครับ เฮ็ดบดดิน
เอาเห็ดบดดินแล้วก็เห็ดเพิงเห็ดเพิงแดงนั่น
เราก็ซื้อแต่เฮ็ดบดดิน ตัวนั้นเราสิแถมนั่นถุงหนึ่ง
รวมเบิดนั่นนั่นนั่นสี่ถุงสองโล มันก็ซื้อได้ได้นั่น
พอซื้อแล้วครับ
นั่นแม่นั่น
นี่ก็เฮ็ดบดดินหมดแล้วซื้อ
แม่ตัวนี้ถุงห้าสิบ
อุ้ยเพิ่นแสดงว่าเสียบได้นี่เพิ่นซื้อแต่เฮ็ดบดดินเลย แม่นบ่แม่
แซ่บ
ต้องลองกันได้เฮาเธอ
บ่น่าจะเสียใจ
บ่
แม่เกิดขึ้นมาหกสิบปีบ่เคยบ่เคยกินเลยสิกินมื้อใด
แม่นบ่
แม่
ผมก็บ่เคยกินคือกัน เฮ็ดบดดิน
เกิดน้ำดินแม่นบ่ได้คนน้ำ บ่จาก
เฮ็ดบดดิน
เต้าเอื้อยขอยว่าแซ่บว่าซั่น
เราหาเมาแต่เฮ็ดบดดินผู้นั้นผู้นั้นที่เราเมาล่ะ ปวดพวดพี่น้องครับบุญทลิกตลาดตลาดสดเทศบาล
ไปได้สองเมกเลยเด้อหลายกว่านี้
แม่นบ่
แม่นสองเมกแห่งหลายกว่านี้
ช่องมีแข็งหลายกว่านี้แล้ววะ อันนี้เฮ็ดบ้านเฮาได้เฮ็ดบ้านเฮา บุญทลิก เราเมาแต่เฮ็ดบดดินนี่เด้ อีแม่ถุงเท่าไหร่ ห้าสิบบาท เฮ็ดบดดิน ร้อยหนึ่งบ่เฮ็ดละโงกไง คือหมันแท้เนาะรวมเบิดเลยถุงนี่ร้อยหนึ่งพี่น้องครับพอซื้อแห้ง เบิดถุงนี่ร้อยหนึ่ง
เดียวจ้า
นี่แต่เนี่ยเป็นแต่สื่อไม่แต่เฮ็ดเป็นแต่สื่อ ปวดอีหลีครับ บรรยากาศตลาดบุญทลิกกันละพี่น้องเว้าดูขนาดผมก็ได้ออนซ่อนเฮ็ดออนซ่อนอาหารธรรมศาสตร์บ้านเฮาครับฤดูกาลนี่เฮ็ดครับ พระเอกนางเอกยกให้เลย แล้วก็เมาแต่เฮ็ดดิน
เอาแวนอันนี้รอบสอง
รอบสอง
รอบสองสอง
แซ่บบ่
ทุนประมาณสามพัน
แซ่บไหม บ่
ไปถ่ายเบิ่งอยู่
อุ้ย ปาดซื้อแต่เฮ็ดบดดินนี่บ่โอ้ซื้อไปฝาก
เห็ดเพาะเห็ดเพาะสี่โลเหรอพี่ฝากน้อง
ครับ
เห็ดเพาะเห็ดอย่างไรประมาณสามพันกว่าแล้วเนี่ยรอบรอบนี้ก็
อุ้ย
มาได้พี่บุญ
มาแต่พี่บุญ พี่บุญมีแต่ปลาบ่ทั้งนั้น
มีมีแต่ปลา
ทั้งนั้นมีแต่ปลาปลาน้ำมูลหลายทั้งนี้มีแต่เห็ด ครับผมมีแม่ อุ้ยปวดพะโล แม่ค้าเจ้าหนึ่งไปเจ้าหนึ่งกับลูกเจ้าหนึ่งกับมานั่ง ขายแทน งามคือกันเฮ็ดเราก็ได้
นี่แกนะจ้ามันเกิดก่อนเกิดรุ่น
มันบ่ได้แก่มันเกิดโดน <laughs> น้องแม่
บ้านห้วยเพิงคุณ
ห้วยเพิง
แมน
อุ้ย
ไทยเนี่ยก็มัตตบ้านห้วยเพิงคือกัน
จะเป็นเจ้ามาแต่ไกล
แมนอันนี้มัตตบ้านห้วยเพิงคนไทยมัตตบ้านเฮีย
โอ้ย สั่งว่า ยัง
สดเลยสดเบิ่ง
ไรสดนั่นเนี่ย ส่องเมฆหลายอยู่บ่ หลายแล้ววะ มีแต่ผู้สาวลาวบ่ เขาเจ้าปิดจังโมง
นี่สาวไทย
เขาเจ้าปิดจังโมง
ปิดหกโมงแลง
หกโมงแลง
มื้อนี่ปิดสองทุ่มถนนคนเดิน
โอ้ โอ้ยหลายแห่งพี่น้องครับอาหารธรรมศาสตร์อาหารป่าของป่าของป่า ตลาดของป่าเลียล้อนี่แหละ คุณ เบิ่งที่ละ
อายุร้อยนึงนั่นน่ะคนงามเบิ่งที่ล่ะ
มีแต่ของป่าอุ้ย แม่นเบิดเลย ตลาดบุญทริกแล้ววะ แม่ค้านำเสนอขนาดเลย เมื่อนี้ เฮ็ดมันหลายครับเฮ็ดมันหลายราคามันก็มันก็ลงมาหลายเติบเลยถือว่าราคานี่ น่าซื้อนะ พอกินครับพอกินสำหรับผมว่านะ คุณนะ ปาดอึ่งคือเขียดเนาะนี่ จึงเป็นเสียงอึ่งคือเสียงเขียดละห้อง อึ่งบักแดงบ่แม่ บักคอเฮาซื้อแล้วบ่ บุ้ย แปดสิบบาทเฮ็ดอีหยังนี่ เฮ็ดแดง งามงามอันนี้เป็นเห็ดละโงกขาว มันจะมีเห็ดละโงกขาวเห็ดละโงกแดงแล้วก็เห็ดละโงกเหลืองครับ เห็ดหน้าหน้าชนิดเลยซัมมะปีซัมมะปี คุณนะอันนี้เห็ดหยังบุนี่บ่เคยเห็น
เฮ็ดดอกบักอือค่ะ
ฮะ
เฮ็ดดอกบักอือ
เห็ดดอกบักอื้อ
แม่น
บ่เคยเห็น เห็ดแปลก
ว่าจ้านี่ปลากาปลาเข็งนี่
บ่ได้มีแต่เห็ดเด้อปลาก็มี มีฮอดปลามีฮอดอึ่ง มีฮอดมีฮอดบักแง้ว มีฮอดบักหอยโอ้ยบักหอย หอยทรายบ่ หอยอันนี้มันอยู่น้ำอันน้ำอีหยังนี่แม่
น้ำมูลลูก
น้ำมูลบ่
แม่น้ำมูลน้ำโพ
หอยทรายครับ
สิเป็นบักหอยหวานบ่มีขี้นั่น
ต้มแซ่บบ่นี่
เป็นเป็น
คือหน่วยตึงแท้
แต่เฮาเฮ็ดเอาคือหอยแข็งเลย
ถุง ถุงเท่าไหร่
อันนี้ร้อยหนึงลูก
ถุงละร้อย
ค่ะ
บักหอยทรายเคยกินบ่เธอ
หวานเลยค่ะ
บ่
หวาน
บ่เคยกิน
ก้นมันบ่ขมคือหอยจูบเฮา
แม่นบ่
แม่น
หอยน้ำมูลติ
ค่ะ
อยากกินหอยก็มีหอยอยากกินเห็ดก็มีเห็ด กินปูกินปลาเดี๋ยวผมรอมันก่อนเด้อพี่น้องฮันได้ซื้ออยู่เด้ มาตลาด
ซื้อได้ตีล่ะคะ
ซื้อหลายละเห็ดก็ได้เตรียมรถอยู่
นี่ซื้อซุ่มบ่ทันได้ซื้อ นี่ซุ่มนี่บ่ทันได้ซื้ออยู่
บักหอยนี่ก็โอ้ยอยากกินอยู่
กินได้ค่ะบนเรือมีแต่หน่วยอ้วนคือคนขาย
มีแต่หน่วยวันคือคนขายแล้ววะ
แม่น
ตลาดบุญทะเลียกพี่น้องโอ้ยโผดโพอีหลีครับ คักอีหลี บักม่วบักแตง เอาแล้วมาได้ใส่คือบ่เห็นนี่ แม่นบ่ เลือกเอาเลือกเอาแล้ววะ ร้อยเศร้า ร้อยเศร้าเด้อเธอ อ่า
ขนาดเขาซื้ออยู่ในป่า
แม่น คอยไปซื้อมาจากในป่ายังร้อยเจ็ดสิบน้ำเจ้าหลายกว่าอีกร้อยเศร้า
ซื้อในป่าเลย
คอยไปซื้อมาจากในป่าบ่ได้บ่ครับ บูป่าฝ่าดงไปฮอดในป่าในดง ว่าสิได้ของถือ คักเนี่ย ปวดผู้ แล้วก็กินเป็นแต่แซ่บแท้ ขายแบบสบายไหมค่ะยุบอันตามตามข้าวปุ่นอยู่ทั้งใน <laughs> เป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปวดผู้อีหลี คักเด้อครับมื้อนี้ถือว่า ถือว่าหลายแห้งแม่ค้ามื้อนี้ เห็ดนี่มีทุกชนิดเลย เห็ดดำเห็ดถ่านเห็ดกอเห็ดดินเห็ดเพาะ บ่เห็นแต่เห็ดปวก แม่นบ่เจ้าเห็นเห็ดปวกบ่ บ่มีเนาะ ขายเบิดล่ะ โอ้ยปวดโพอีหลีหมดครับสุดยอดบรรยากาศเลยมื้อนี้